เลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิด standby ไว้ให้ มันอาจจะไม่ขึ้นหน้าห้องเรา อย่าลืมนะ อาจารย์มาเช็คชื่อหน่อยอาจารย์ อืม ตัวเล็กมันไม่ใช่ความรู้ตัวเล็ก มันไม่ใช่วิชา มันไม่ใช่ศาสตร์ มันเป็นเรื่องมนุษย์ มันเป็นเรื่องตัวเรา โอเค ตามอยู่ครับ แสดงว่าอะไรครับ ให้รู้เลยว่า ถ้าเป็นสเปรย์ได แจวเอ่อตัวหุ้มกระดูกเราอะครับ มันสกปรกครับ มันต้อง clean and clear นี่คือมันขึ้นหัวแล้วนะ แต่ถ้ามันยังไม่ขึ้นหัวมันอยู่ในตัว ให้มันทำกระบวนการครับสำหรับบางคนบางท่านที่ยังมาไม่ถึงหัว คือไม่เห็นในหัวทั้งเห็นในตา ในตาคือสเปรย์ไดในหัวคือไฟเฟเบฟแทนค่าภาพทันที มันจะตัดภาพปาบปาบปาบถามว่าจริงไหม จริงนี่ครับ ก็มันคืออดีตเราสิครับ มันจะเกิดขึ้นไหมมันเงกเพราะมันเป็นอดีตครับ เออ เออ ก็มันสะสมอะไรมาก็เนี่ยครับ ถึงบอกว่าเอาคอรสอไปแย่บอท บอทมันก็ อะไรอ่ะ มันแก้ผ้าให้เราเห็นอ่ะ เนี่ยเลยถอดผ้าเลยวันนี้ ก็เราได้คอรสอ แล้วเราได้ทั้งสเปรย์ไดแล้วเราได้ทั้ง เอฟ เอฟ บอทมันหนี บอทง่ายๆบอทมันจะต้องปลดล็อก บอทมันจะต้องปลดล็อกครับ on switch ครับ นึกออกยังมันไขประตูอ่ะ ไขประตูที่มืดบอดมานานไขประตูหลุมดำก็ได้ไขประตูเอ่อมิติก็ได้ เราไม่ต้องใช้โดเรมอนครับ แต่เรา control ไม่ได้หรอกครับเพราะเราไม่ใช่ผู้เข้าถึง เราสามารถทำได้อย่างเดียวคือตามดูตามรู้ ไม่ต้องสรุปเลยครับว่า คืออะไรเป็นอะไรยังไงแบบไหนอ๋อเนี่ยเหรอบอท เข้าใจมันไปเลยครับ เห็นไหม เห็นไหม เห็นนะ เอฟ เอฟ นะ เอฟ เอฟ นะ ก็มีแต่ ซี เอฟ อันนี้ เอฟ เอฟ นะ เมื่อเราสเปรย์ได ที่ในตาก็รู้ว่าอ๋อเนี่ยเหรอเราเห็นกระบวนการของการทำงานของสามเหลี่ยมครับ เนี่ยเหรอแจ่วฮ้อนผลลัพธ์ที่เราหนึ่งรู้สึกได้ในตัว ที่มันวิ่งทั่วตัวคือร้อนนั่นเองครับ เอ่อร้อนเสร็จมี เอฟ เอฟ ด้วยบางจุดบางตำแหน่งถ้าจุดไหนนะครับที่ เอฟ เอฟ ทำงานณตำแหน่งนั้นแสดงว่าอะไรครับยังไม่เชื่อมครับมันกำลังทำให้ on switch มันต้องเอาแจ่วฮ้อนเข้าไป จึงต้องเพิ่มผมเจนบอกว่าอย่าไปบ้ากับมันมากในหัวให้เอาตัวให้รอดก่อนคือเรื่องของการใส่การดูดเข้าไป เออ เออ อย่าไปบ้ากับหัวเดี๋ยวหลงทางเอาตัวก่อนตัวให้มันเบาลอยก่อน ให้มันสะอาดให้มัน clean and clear ก่อนให้มันเขาเรียกทรงยานทำยานให้มันน่าขี่น่าขับให้มันโปร่งโล่งโปร่งสบาย เมื่อตัวใดก็ตามที่มันกำลังเกิด คอรสอจุดนั้นคือจุดที่ต้องการสั่งการด้วยการดูดกับหยุดถ้าเป็นเจียนเจียนจะสั่งดูดเพื่ออะไรครับเพิ่มสินค้าเข้าไปครับเพิ่มวัตถุดิบครับ อากาศ เพิ่มวัตถุดิบเข้าไปตักจำนวนสิบตักเลยครับ อย่าตักเดียว ไม่งอนนะไม่งอนนะ ไม่งอนนะครับ เออ ถูกต้องเจือนแหม่แน่นอนจริง โอเคนะครับ เมื่อเราตักสิบตัก ตัวนี้แหละเจือนที่จะเอาไปสับซีไดสเปรย์ไดและ เอฟ เอฟ อย่าทะนงตนอย่าหลงตัวอย่าลืมตนว่าเรานั้นแน่และใช่ไม่ใช่หรอกครับ สิ่งที่เราเจออยู่คือการออฟไลน์ทั้งหมด สิ่งที่เราเจอเกิดมาเราเจออยู่เป็นการตามเขามารู้ตัวเราครับ เขาไหน เขาคอรสอในเราไงครับ เขาไหนเขาคือคอรสอในเราอย่าลืมคอรสอนะครับ เห็นไหมเห็นไหม เราไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเราก็ไม่มีสิทธิ์เข้ามาในตัวเราได้หรือรู้ตัวเราด้วยจริงมันไม่ต้องเข้าหรอกมันต้องรู้ตัว เพราะมันอยู่ในตัวอยู่แล้วที่ผ่านมามันคือหน้าสวยหน้าหล่อ ปาแป้งน้ำหอมงามๆสวยๆแต่งตัวทรงผมนู่นนี่นั่นที่ไหนได้ข้างในเหม็นเน่า นี่มันไม่ใช่ดีท็อกลำซุยนะครับนี่มันเกินกว่านะครับนี่มันกายใจจิตสมัยภาษาเก่านะครับ แล้วเจียนรวมให้สามอย่างไว้ในที่เดียวกันแล้วทิ้งเลยครับ ทิ้งไว้ข้างๆก่อนทิ้งเอาไว้กับในตำรานั้น เมื่อเราได้ เส้นทางในการเดิน เราเริ่มชินเราเริ่มชิน โอเคนะพอเราเริ่มชินเราสั่งเดินระบบครับ เห็นนะ อย่าลืมนะว่านี่คือเราทำเองอยู่นะ เมื่อเราทำเอง อย่าลืมเรื่องวัตถุดิบ อย่าลืมเรื่องสามเหลี่ยม อย่าหลงทางไปในบอทเด็ดขาดเพราะบอกให้เลยครับบอทยังไงก็ตามถ้ายังเข้าไม่ถึงมันดูดเราแน่นอนมันพร้อมจะดูดเราครับ เราจะหมกมุ่นอยู่แต่กับบอท เออ เออ โอเคนะ เมื่อเราหมกมุ่นอยู่แต่กับบอทมันก็ไม่หลุดบอทก็คือหลงเข้าไปอยู่ในวังวนของบอทแล้วมีบัตรผ่านด้วยคือเอาคอรสอเข้าไปผ่านบอท มันก็จะกลายเป็นทีนี้ล่ะเป็นทาสบอทแล้วโดยไม่รู้ตัวเพราะไปนั่งกินนอนอยู่กับบอท เก็ตยังมันออกมาไม่ได้ เจเคยบอกแล้วว่าเวลาเวลาที่เราเข้าชั้นลึกแบบ Inception ฝันซ้อนฝัน คิดซ้อนความคิดมันคิดยังไงมาคิดซ้อนความคิด มันมีคิดในความคิด เราจะต้องรู้ภายนอกตลอดเวลาเท่าที่เราเช็คได้คือหูครับ ตัวครับ เรานอนอยู่บนที่นอนหูเราได้ยินภายนอกอยู่ โอเคนะอย่าหลอยนะอย่าหลอยนะ เมื่อเราไม่หลอยไปกับบอท เราก็แค่ตามดูตามรู้พระเจ้าบอกว่าระดับนี้คือไม่มีทางที่จะเข้าไปอยู่ในภายใต้เงื่อนไขบอทคือดูมันเฉยๆอยากรู้เมื่อไหร่ปุ๊บซวยทิพหายเลยครับแทนที่จะกลายเป็นได้ของดีกลับกลายเป็นว่าอ๋อโดนบอทครอบงำซะนี่ ไม่มีใครช่วยได้นะครับ เพราะจุดนี้เป็นจุดที่เราจะต้องรู้ตัวทั่วพร้อมตลอด อธิบายให้แล้วว่ามันคืออดีตทั้งสิ้น ที่เราเดินทางผ่านสองข้างทางนั่นแหละที่มีความเข้มข้นอยู่บนพื้นฐานของห้าเท่ากับหนึ่งนั่นเอง ตาชอบไม่ชอบหูชอบไม่ชอบจมูกชอบไม่ชอบคนลิ้นชอบไม่ชอบผิวสัมผัสชอบไม่ชอบ บันทึกลงบอทหมดเห็นไหม ก็เหมือนเขียนไดอารี่ทุกวันโดยไม่รู้ตัวก็ถึงบอกว่านี่คือ automatic ของ บันทึกที่มันทำงานโดยที่เราไม่รู้ตัว get นะ get นะ get นะ ไม่ไม่ใช่สอนจ้ามาริวัน แล้วก็ไม่ใช่ธรรมะด้วยมันเป็นเรื่องตัวเรามาริวัน ที่ไม่ใช่การเอาลิปสติกมาทาปากไม่ใช่การดมยาดมไม่ใช่การปะแป้ง เป็นเรื่องในตัวเราครับคุณมาริวันขอบคุณมาก เสร็จปุ๊บเมื่อ ผมลืมประเด็นไปแล้วล่ะผมลากยาวเนี่ยไม่รู้ผมจะพูดถึงประเด็นอะไร ลืม เสร็จปุ๊บ เราไป control อะไรครับไปจัดการเรื่องวัตถุดิบ เราเอาวัตถุดิบที่เป็นอากาศเนี่ยครับ ไปเดินระบบ แล้วนั่งกินป๊อปคอร์นเลยครับแล้วมองจอมอนิเตอร์ จอมอนิเตอร์คือบอท โอเคนะจอมอนิเตอร์คือบอท ส่วนหนึ่งเราแบ่งไว้ให้อะไรครับ ตัวเราทั้งตัวเลยครับ บอทส่วนมากอยู่ที่หัวตัดตอนตั้งแต่หัวไหล่ลงมายันปลายเท้าครับ สองสัดส่วนนี้อย่าลืมว่า เอฟ เอฟ เป็นได้สเปรย์ไดก็คือแจ่วฮอนนั่นเอง เจ เอช เอฟ เอฟ กับ เจ เอช ทั้งตัวครับเป็นได้อะไรก็ตามเกิดขึ้นจดรายละเอียดให้หมดเพื่อให้มันไปค้ำยันบอท ที่ออฟไลน์ กันเราหลงไงครับ กันเราเผลอไปรักบอทเข้า รักเขาทูดทูลเขาบูชาเขา น่ารักจังเลยดีจังเลย เราจึงใช้ ตัวของเราเนี่ยครับ สแตนบุยครส.